สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ วันนี้ลุงตี๋จะมา บอกเคล็ดลับในการทำให้ข้าวอยู่ในอากาศที่แล้งและขาดน้ำนานๆนะครับ ดูตอนนี้นะครับบางโซนนะครับเป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำแล้วนะครับ ก็ใครที่ประสบปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับลุงตี๋ก็เอาใจช่วยนะครับให้ผ่านอุปสรรคอันนี้ไป ได้ด้วยดีนะครับแล้วก็ให้ผลผลิตกลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้หว่านข้าวลงไปนะครับลุงตี๋มีคำแนะนำนะครับว่าทำอย่างไรนะครับให้ข้าวอยู่ในฟาร์มแล้ง ในกรณีที่ขาดน้ำนานๆนะครับเราต้องทำยังไงนะครับ คือการทำไม่ยากครับ ตอนที่เราเตรียมเทือกจะหว่านข้าวนะครับ เราพยายามใช้วิธีการทำเทือก ย่ำให้เทือกให้หน้าเลนเยอะๆครับให้ฟาง ต่อสั่งฟางข้าวที่อยู่ในนาเราเนี่ย แล้วก็พวกหญ้าวัชพืชต่างๆเนี่ยให้จมลงให้หมดนะครับ คือใช้เวลาอย่างน้อยการทำเทือกเนี่ยอย่างน้อยให้ได้สักเจ็ดวันขึ้นไปนะครับเจ็ดวันถึงสิบวัน หรืออาจจะสิบห้าวันก็ยิ่งดีใหญ่เลย การที่ทำเทือกให้หน้าเลนเยอะๆนะครับ มีผลดีอย่างไร ในกรณีที่หน้าแล้งนะครับในพื้นที่ที่ประสบปัญหาน้ำแห้งวิทน้ำเติมไม่ได้น้ำในคลองลดน้ำบาดาลไม่ขึ้นนะครับ การทำเทือกลม หน้าเลนเยอะมีมีผลคือเวลาเราขาดน้ำหาน้ำเติมไม่ได้ ถ้าเราย่ำ รถตีเกี่ยววันนี้อีกสองวัน ขึ้นน้ำมารถมาตีดิน ความแตกต่างนะครับอันนี้ผมจะพูดถึง การที่ทำเทือก เราไม่ได้ทำหน้าเลนเยอะคือเราทำเทือกแบบต่อสั่งฟางข้าวยังหลงเหลืออยู่ยังย่อยไม่หมดนะครับ คือ เกี่ยวข้าววันนี้อีกสองวันน้ำขึ้นพอน้ำขึ้นทั่วแปลงนาก็รถมาปั่นดินนะครับหรือรถมาตีดิน แล้วก็ หมักไว้อีกสองวันเอารถมาย่ำทำเทือกคือมากันเป็นชุมนะครับมา สี่ห้าคันเลยย่ำวันเดียวจบครับทั้งย่ำทั้งเกต ทั้งรูปเทือก คือวันที่รถมาย่ำเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยเอาข้าวแช่น้ำแล้ว ก็อีกสองวันเขาจะมาชักลงน้ำให้ก็พร้อมที่จะหว่านข้าวตรงนี้รวมระยะเวลาการทำเทือกอยู่ประมาณเจ็ดวัน จะไม่เกินเจ็ดวันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่รีบกลัวน้ำแห้งอะไรอย่างนี้แต่พอทำไปแล้วปุ๊บเกิดปัญหาน้ำไม่แห้ง ก็จะมีปัญหาคือพอหว่านข้าว พอขึ้นน้ำไม่ได้เนี่ยประมาณอาทิตย์ถึงสิบห้าวันเนี่ยข้าวเริ่มมีอาการนะครับ มีอาการเหี่ยวมีอาการเหลืองเกิดจากอะไรครับ คือรากข้าวเขาหาอาหารได้น้อยครับคือย่ำเทือกบางทีอาจประมาณที่พูดกันแบบง่ายๆนะครับปูยังคุดคุดไม่ได้ครับ หลังปูยังโผล่เนี่ยคือเทือกอยู่ประมาณนั้นคือเทือกไม่ไม่เหลวแล้วก็ไม่ลุ่มไม่ ไม่ละมุนนะครับคือเทือกยังไม่นิ่มเลยตอซังฟางข้าวก็ยังกระโดกกระเดอยู่เลย อันนี้คือถ้าน้ำแห้งมาเราจะประสบปัญหาคือข้าวเราจะตายก่อนเขา มาอีกกรณีนะครับคือการทำเทือกที่ หล่มหน้าเลนเยอะหมักเทือกนานๆเกินสิบวันขึ้นไป ถ้าน้ำแห้งนะครับ รากข้าวเรายังมีโอกาสนะครับข้างล่าง ในฟาร์มหล่มของขี้เลนนะครับรากข้าวเราจะชอนชัยลงไปหา ฟาร์มลึกของ เลนที่เราลงได้อาจจะประมาณศอกหนึ่งเหลือครึ่งศอกหรืออาจจะยี่สิบเซนสามสิบเซนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ในกรณีที่คนทำสิบเซนสิบห้าเซนเนี่ยคือรากข้าวเขาลงได้แค่นั้นเขาก็หาอาหารไม่ได้แล้ว ดินแห้งน้ำหมดนะครับ แต่ในกรณีที่เราทำเทือกลึก ยี่สิบเซนถึงสามสิบเซนเนี่ยโอกาสเราจะอยู่ได้นานกว่าเขาเป็นเดือนๆนะครับบางที่อาจจะเดือนฝ่าถ้า ในรอบข้างเรา อุ้มน้ำเป็นดินเหนียวนะครับเราอยู่ได้เดือนฝ่าเลยแต่ถ้าเป็นดินทรายอาจจะอยู่ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับ คือรากข้าวเลยหาอาหารแล้วก็หาน้ำที่อยู่ชั้นใต้ดินมากินได้นะครับ เราก็จะยืนต้นอยู่ได้นานกว่าคนที่ ทำเทือก ไม่หล่มแล้วก็หน้าเลนน้อยนะครับ อันนี้นะครับลุงตีเจอมาจากประสบการณ์ของลุงตีเองนะครับมาแชร์ให้พี่น้องเกษตรกร ฟังและก็กำลังประสบปัญหากันอยู่นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบปัญหาภาวะน้ำแห้งหน้าแล้งฝนไม่ตกนะครับ ที่หว่านข้าวกันไปแล้ว ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้ลงมือทำนะครับก็ลองคิดแล้วก็ลองพิจารณาที่ลุงตีพูดให้ฟังนะครับว่า มันสมควรจะเอาไปใช้ไหมหรือใครมี เคล็ดลับดีๆฝ่านี้นะครับคือเรามาช่วยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันให้ผ่าน วิกฤตตรงนี้กันไปเพราะว่าทุกรอบทุกปีเราต้องเจอกันอยู่แล้วไม่ฝนตก น้ำท่วมก็แล้งข้าวจะตาย นะครับอันนี้เรามาช่วยกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอฝากสาระดีๆนะครับ จากลุงตีตะวันแดงไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับลองพิจารณาดูนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆจากลุงตีตะวันแดง ขอบคุณครับสวัสดีครับ